โฆษกตำรวจบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งแน่นอนท่านกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงมีความห่วงใยในประเด็นดังกล่าวสั่งการให้ผบตรตรวจสอบกรณีมีตำรวจระดับนายพลเข้าไปเกี่ยวข้องคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์หากมีหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับใครให้ลงโทษอย่างเด็ดขาดทุกราย นี่นายกสั่งผบผบสั่งจเรตำรวจไปสอบไปได้ผลมาสิบห้าวัน นายกได้สั่งการย้ำว่าตำรวจก็มีทั้งดีและไม่ดีเมื่อไม่ดีก็ต้องขจัดออกไปให้ได้และต้องให้กำลังใจกับคนดีๆที่ทำงานที่มีอยู่จำนวนมากโดยให้สร้างอุดมการณ์สร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับข้าราชการตำรวจซึ่งผบตรก็รับนโยบายดังกล่าวมาขับเคลื่อนทำมาอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้ตอบคำถามนักข่าวแล้วก็พูดถึงพันตำรวจโทวัศวัฒน์มุขระสกุลหรือสารวัตรสัวนี่แหละครับอดีตตำรวจสารวัตรฝ่ายโยธาธิการสองกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับเว็บไซต์การพนันโดยล่าสุดเจ้าตัวคือสารวัตรสัวเนี่ยนะ ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเช็คอินอยู่ที่ประเทศตุรกี พร้อมเขียนข้อความว่าขอบคุณมากสำหรับการทำตลาดให้ฟรีขอให้ทำต่อไป ซึ่งไม่รู้ว่าประชดประชันอะไรอย่างไรหรือไม่ นะครับถ้าพูดถึงเรื่องที่ตำรวจกำลังทำแล้วก็โพสต์ข้อความแบบนี้ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการประชดประชัน นะครับแต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะยังไงต่อไป พลเอกประยุทธ์บอกว่าการ คำถามที่นักข่าวถามอย่างนี้นะนะที่ไปโพสต์ เฟซบุ๊ก อย่างนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะมีการสืบสวนขอให้ติดตามส่วนใครจะพูดอะไรก็พูดไปท้ายที่สุดความเป็นจริงก็ปรากฏออกมาใครจะเห็นว่าผิดหรือถูกสุดท้ายแล้วศาลเป็นผู้ตัดสินนั่นคือหลักการกระบวนการยุติธรรมไม่เช่นนั้นประเทศชาติอยู่ไม่ได้หรอก นะครับนี่ก็คือนายกรัฐมนตรี วันนี้ใส่เสื้อผ้าสีชมพูชุดหวานวันวาเลนไทน์ นักข่าวก็ทักนายกวันนี้ว่า Happy Valentine Day นายกก็บอกว่า Happy Valentine นะครับ นายกก็อยู่ในเสื้อผ้าไทยสีชมพูนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่แน่นอนสังคมก็ติดตามแล้วก็จะเป็นประเด็นที่ ฝ่ายค้าน นะครับ อย่างน้อยก็สามสิบห้าคนที่เข้าชื่อกันจะเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับในวันพรุ่งนี้สิบห้าและสิบหกกุมภาพันธ์ นะครับประเด็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับตำรวจก็น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญที่ฝ่ายค้านหยิบยกมาที่จะอภิปรายกันนะครับ